อยากเล่นกับเขา อยากมาเล่นกับเขา แต่ก็ขู่เขา ทองเอกกับทองสุก ทองกวาวแต่งตัว ทองกวาวลูก หันหน้ามาหน่อยสิ เออ ทองกวาวแต่งตัวเหรอลูก กินอิ่มแล้วก็แต่งตัวค่ะแม่ ใช่ไหม แล้วจะเข้าไปถิ่นเขาทำไมอะลูก หนูจะเข้าไปทำไมถุงทอง ฮะ ออกมาลูกออกมา เสียงคำรามฮือฮือจะขู่น้อง แต่ก็ยังเข้าจะเข้าไปหาเขา น้องๆบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างบอกแม่หน่อยนะคะ ว่าน้องจะเป็นอาการนี้กี่วัน ประมาณกี่วัน แม่อยากให้น้องเข้ากันได้ไวๆ มีวิธีไหนบ้างนะ รบกวน เอฟ ซี ที่รู้บอกแม่ด้วยนะคะ พ่อแม่เพิ่งมือใหม่ มากินของเหลือจากเขา มากินของที่ทองเอกกับทองสุกกินไว้ ของตัวเองอยู่ในบ้านกิน ยังไม่หมดก็มากินของเขาต่อ ทองเอกหล่อไหมครับ ทองเอกเขาเป็น เป็นแมวที่เรียบร้อยมากเลยค่ะ น้องน่ารักมาก น้องมองตาแม่แล้วน้องก็แบบ ดูเรียบร้อยอะค่ะ แม่ดูแล้วน้องเขาเรียบร้อย อ๋อ อิ่มแล้วก็นอนเหรอลูก ฮะ หนูไม่ลุกมาเล่นบ้างเหรอ ไม่ลุกมาเล่นบ้างเหรอ อิ่มแล้วก็นอนเลย เออ ดูทองสุกสิน่ะ เอาหางพาดคอหนูเลย หืม ขอบ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาเด็กๆ ที่รักเด็กๆนะคะ คนสวยก็เข้าที่นอนแล้วค่ะ นอนต่อเหรอลูก หืม ทองกวาวนอนต่อเหรอลูก ขอบคุณนะคะ